ทำไมมันสโลว์อยู่ดีวะ ผมมาเล่นเล่นอ่ะชิวเว้ยแต่แบบว่าคนดูมัน ดูกระตุกปะ ทำยังไงไว้อ่ะ เล่นก่อนแล้วกันมา พี่มา เริ่ม แตก นี่มันมาแหลกอะไรวะไอ้เชี่ยโอ้เบิร์ดกันเนี่ย stream เมื่อกี้ยังเล่นยังโหดเลย โอเคหายละหายละ หายยังพี่ดูให้หน่อย ทำไมมันมีแต่ปัญหาวะไอ้เชี่ยชีวิตกู ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวแม่งอะไรมั่งเบิ้งไอ้เหี้ย ยิงไป2 คิวแล้วเนี่ย ชิวๆเนี่ย เอาใหม่ก็ได้ โอ้อะไรวะเชี่ยรู้งี้ปรับกันไม่เป็นไร <laughs> จัดไปพี่จัดไปดูมันๆครับดูมันๆหาบวกต่อดิหาหนึ่งต่อดิมันเนี่ยปั้นได้3 เซตแล้วเนี่ย โอ้เล่นตึกไปเสียเบิร์ดเลนเมื่อกี้น่ะ อยากวัดสไนป่ะมีคนวัดสไนป่ะ วัดสไนวัดสไนวัดสไนอยากวัดสไนอ่ะเม็ดแบบว่าลองแบบเม็ดเดียวแบบเปิ้งอ่ะแบบดูเปิ้ง เปิ้ง เปิ้ง เปิ้งเปิ้งเปิ้ง เปิ้ง พี่เล่นสไนกันไหมครับ พี่จะเล่นสไนหรือกลครับพี่
อ่อนให้ด้วยนะครับพี่
ได้ครับได้ โอ้ผมเล่นกากสุดแล้วพี่เอ้ยบอกให้อ่อนอะไร
ผมเพิ่งเล่นวันแรกครับพี่
ผมก็เพิ่งเล่นมาแรกเหมือนกัน
ผมเพิ่งสมัครมาเมื่อกี้
เหมือนกันเลยพี่ เหมือนกันครับโอโจด้วย พี่ตัวคมไหมเนี่ย เริ่มพี่ชาย ฟุกจัด <laughs> ได้ไหมครับคุณโดผมอยากเล่นสไนกับพี่จัง อะไรวะไอ้เชี่ยมันจะมีคนเล่นไหมวะ เนี่ยไอเจอคนที่บอลบอกว่ายิงไก่เนี่ยมึงมาลงมานี่ด่วนๆดิ นี่อย่าบอกเจอแต่ไก่นะ โอ้ย พี่เล่น snipe ได้ไหมพี่ผมอยากลอง snipe อ่ะ พี่ครับ ไม่ต้องไม่ต้อง พี่ครับพี่ผมอยากลอง snipe พี่เล่น snipe กับผมปะ snipe เนี่ย
ได้อยู่
ได้มาผมเล่นไม่เก่งนะ snipe ผมพูดตรงๆเลย แต่โกนอ่ะผมพอเล่นได้อยู่ snipe อะไรพี่ snipe เหมือนกันนะ มา เดี๋ยวเล่น หัว หัว หัวอะหัว หัว หัว ตัว ซ้อมยิงหัวยิงโดนตัวตลอดไม่เอานะครับทุกคน เริ่ม เอ้าหัวเม็ดเดียวตายเลย อะไรวะ พี่ตั้งใจเล่นหน่อยดีพี่เล่นอะไรเนี่ย ไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยแหละผมแบบไม่รู้ว่าฟุกเกินอ่ะ ไม่รู้ว่า ไอ้ที่ยิงเปิ้งเปิ้งหลับตลอดเลย ไอ้มีอยากดูตึกปะ ได้มันก็ได้นะ500 เมกอะ ไปดูนะ500 เมกนะครับ เฮ้ย เฮ้ยอาเมนใจดีจัด ถ้าเจอพี่เนนอ่ะอันนี้ผมพูดแบบทริคเล็กๆน้อยๆนะถ้าแบบว่าเราดันไปหาแกจ้ะโดนลากชุดเดียวแกได้หน้าจอบีบไงเราต้องแบบว่าระยะไกลแล้วยิงกดแกถึงจะไหวนะครับ แต่ก็ไม่สวนมากนะบางครั้งแกสวนเราตายได้นะ เพราะตัวคมอ่ะตัวนั่นนะ <laughs> ตัวเป้งอ่ะ เราก่อนนะสัก5 นาทีนะถ้าไม่มีเดี๋ยวไปเล่นตึกนะครับทุกคน แล้วมินก็อยากเห็นผมเล่นตึกละมั้ง เล่นตึกแล้วกัน ถ้ามีคนมาถ้ามีคนอยู่ห้องหนึ่งหนึ่งเราลองไปงัดนะครับ ถ้าบ่มีก็ไม่น่ามาเล่นแล้ว งัดนัดตึกรัวๆ ว้าว
ไปเปลี่ยนตัวมาไปเปลี่ยนตัวมาไม่ไหวเปลี่ยนตัวแจกไปเปลี่ยนตัวแจกมาอย่ามาอ้าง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 ไม่มีเฮียอะไรมันแจกทุกคนอ่ะ
ไม่มีไม่มี ไม่ไม่มีไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มี
อย่าเมิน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 
ไม่เมินครับ
อย่าเก่งแค่ตัวโกงอย่าเก่งแค่ตัวโกง
เอ้าก็ผมมีตัวผิดตรงไหน
เอออย่าเก่งแค่ตัวโกง
ไม่เล่นกันไม่เล่นกันเรื่องเบียร์มาเล่นกับคนอื่นก็ได้
ไม่ผมจะไปเล่นกับเขาไง
ไม่เอาไม่เอา
ก็แล้วแต่ ก็ยิงไปเพื่อนผมไม่เล่นอยู่แล้ว
มึงเล่นตัวโกงอ่ะเพื่อน
ก็ยังไงวะ
มึงเอาตัวธรรมดามาเล่นดิกูเล่นมีสองกันกูมั่วไหม
ไม่กูไม่ได้เก็บกูไม่ได้ไม่เก็บเซต
ก็ไม่เก็บแต่มันไม่สนุกแต่มันไม่สนุก
ไม่สนุกยังไงอะ
ตัวไม่ไหว ไม่สนุกตัวมันไม่ไหวไม่เต็มปะเนี่ยนาย
ออนเดี๋ยวออนเดี๋ยว
ไม่อ่อนอ่ะไม่จำเป็น
<laughs> เล่นตึกด่ะไปไป แตก สองตัว เอายาละ โอ้โหเลือดเหลือ30ปั๊มยาไม่ติด ไม่เป็นไร โอ้ยเฮียมาผิดอันโทษเลย คิดเป็นคนเดียวอยู่เรื่อยไป ต้องใช้แม็กกันนี้นะไม่งั้นไอ้ละรูดใครไม่ตายนะทุกคน เห็นได้หนุ่มเด้อ ไม่ได้ตั้งตัวแน่ เฮ้ย โอ้โหสองตัว สามตัว ลอตตี้นะมันจะคนลอตตี้นะ ล่าเลย ล่าเลย โอ้ อย่าปั๊มไม่ติดอย่านะอย่าเมนเตกูตาใส่ อย่ามันเตกูตาใส่อย่าเมนเตกูตาใส่ ปึ๊บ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 ทำยาเสร็จปุ๊บมารอส่วนนี่แหละ ห้าเป้งอ่ะบอกไปเลย หลังนะ เฮ้ย เฮ้ย ดักสี่ ขึ้นมาละ ดักตัวท้าย ยังมีสองตัว รอนะ โอ้โหไปเยี่ยกูเจอ โอ้กูเจอสองตัวมึงไม่ไหวหรอกของหนึ่งอ่ะ ยอมอ่ะ ต้องรอเน้นรอรวบนะครับแนวนี้ เก่งแค่ไหนก็แพ้ลุมอ่ะตรงๆอ่ะ แต่สไนนี้หัวไม่เดียวแต่มันโนสไนไงทุกคน มันจะไปได้หาแบบว่าหลวงปู่เข็มไม่ได้นะ ไม่โนสไนนะครับ ตัวไอด้วยนะ PVP โนสไนครับ
สองสนายครับ หาคนลองสองสนายใครก็ได้
หาคนหนึ่งหนึ่งครับ
หาคนลองสอง
หาคนหนึ่งหนึ่งครับ
หาคนลองสอง
หาคนหนึ่งหนึ่งครับ
หาคนลอง
หาหนึ่งหนึ่งเลย
หาคนลอง
หาหนึ่งหนึ่ง
ลอง
<laughs> นี่เหมือนจัด
หาคนลองสองสนายใครก็ได้
พี่เนนะเนี่ยดู
หาคนลองสองสนายใครก็ได้
อ๋อปึ๊บ
หาคนลองสองสนายครับ
อุ้ย ดักนะ ปึ๊บ ปึ๊บ เปิดอ้อมหน่อยครับเสียเวลาหน่อยไม่เป็นไรดักสี่ลงมา เจอ รูดแตก เฮ้ย พอมึงซวยจัดอะบอกเลยแล้วกูดักอยู่ด้วย ไอ้ตรงนั้นแตกนะ แตก แตก
เอ้ยมึงจะยิงทำไมวะ
ไม่ใช่เกมยิงปืน
มานี่ดิ เกมยิงปืนมานี่มามึงมาเดี๋ยวกูยกกระโหลกให้
ห้องหนึ่งว่าไปห้องหนึ่งบ้าละไปห้องหนึ่งบ้าละ
ไม่เอาอากาศเกิน
สภาพ
ขอให้กูไปเล่น PVP เยี่ยมมาเล่นอะไร 1-1 บ้าปะ
ไม่เกี่ยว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 ขนาดกูโดนเขาจ้างมา stream กูยังไม่เล่นหนึ่งหนึ่งเลย
โอ้สภาพเอ้ย
ก็มึงเล่นไม่ไหวไง มึงไม่ไหวอ่ะ
โอ้มึงไม่ไหวกับกูหรอกไอ้เหี้ยถามจริงไม่ได้ไหวกูได้ไง
ไม่ลองแล้วจะรู้เหรอ
โอ้จะแตกอย่างเดียวเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ลองแล้วจะรู้เหรอมืดดิมึงไปเลยกู